มากวนนะ
โอ้รูปนี้แม่งเหมือนที่หมายในท่านี้ โอ้เหมือนคนดูสภาพอะ
ตีตีแชร์หน่อยตี กูเอกแล้วแชร์หน่อยเออแบ็คแฮมแชร์หน่อยดิ
แชร์อะไรยังไม่มาเลย มาแล้ว
กินไป แต่แกแจเรา
ไอ้เดี๋ยวให้แบ็คแฮมภาคกูเอก
เขาพูดเองได้สองสอง
เอ้า เดี๋ยว อ๋อสองสองเหรอ อ๋อ คู่คู่คู่นอกรายการเหรอ
เฮ้ยใครมาโพสอะไรก่อนเลยเนี่ยอะไรบ้าอะไรบ้าใครมาโพสอะไรเนี่ยโอ้จิบหายแล้ว ตกลง คุณมาเตะตะกร้อหรือมาเถียงกันโอ้จบเกม
เฮ้ยพี่กระแจ เอฟ ซี เรามาพี่กระแจ
อ้าวถ้าไอ
แล้วผมไม่รู้ว่าจะพูดยังไง ผมก็เสียขานนอกขานไหนก็ห้าพันแล้ว
ทำไมนัดกันแล้วทำไมไม่เตะมันมันมานัดนัดเป็นมัดเป็นหมอหรือเปล่าไม่นัดแล้วมาไม่เตะมันไม่ใช่
ผมก็พูดไม่ได้นะผมก็มาแล้วนะ
เออ
ผมก็มาลงเงินให้
นัดกันชัวร์หรือเปล่าไก่แจ้นัดกันชัวร์ไหม
อะไรอ่ะ เขาเขา
ผมเปลี่ยนเงิน
วันนี้เหรอ
เงินเนี่ย
เขาไม่เตะเขาเป็นใครไม่เตะ
ฟันนึงเขาไม่เตะ
ฟังไหนอ่ะ
เอาไปไปเก็บใหม่ดิไปบอกใหม่ดิ
เตะใครใครกับใคร เดี๋ยวใคร
รันเขารันเขาขอราคาใช่ไหม
เออถามนี้ถามนี้
นี่เขาก็โทรมาหาผมเนี่ยผมเป็นคนลงมา
เอ้ย
ผมเป็นคนลง
ไล่
มาลงเงินให้อ่ะ
เขาคอยไปจับแล้วเขาบ่จับจะเขายักอยู่บ่
เนี่ยเงินห้าเงินมือหนึ่งเนี่ยเอามาจากบ้านเหลือแค่ห้าพันเสียหอกล้วยหมดแล้วเนี่ย
เตะหมื่นนึงไหม
เขาจะเตะมือหนึ่งก็จะมาลงเงินให้ไง
ลงเท่าไหร่นะ
ผมจะลงมือหนึ่งให้ไงพี่
ลงหมื่นหนึ่งให้
ครับ
แพ้ไหนครับ
แพ้นี่แหละบ้านนี่แหละ
อ๋อคือรันเพชรเกษม รันเพชรเกษมวันนี้เขาเขาแพ้ไปไฟหนึ่งแล้วนะ
ผมก็ไม่รู้แพ้ไม่แพ้อ่ะคือว่าเขาลาปากว่าจะเตะก็คือว่าผมมา ผมมีธุระแต่ผมมีงานผมก็จะไปทางงาน
อ๋อจะมาจะมาลงให้ตังค์ให้คนนี้
ครับ
อ๋อคือเจ้าแลมบ้าครับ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 ผมครับ
เท่านั้นเสียงอ่ะนวลทอง
เรียนบ้างอะไรพี่
ครับ
ไม่ได้โกหกหรอก
วุฒ
โอเคโอเค
อาวุธนี่บอก
โอเคครับ
แต่ว่าผมยังไม่ได้ส่งของ
ว่าว่า
โอเคโอเค
นี่
ขอโทษนะ
สนามบิน
วุฒิ
เหรอ
ว่าแหวนคือว่าผู้เฒ่าคือ
แล้วผมจะพูดยังไงอ่ะ
วุฒินนทองวุฒินนทอง
ตัวนี้ผมมาถึงแล้วผมบอกว่าเตะแค่สักสามพันสี่พันก็พอไม่ต้องเตะเยอะหรอก ผมอยากให้มีแค่น้ำใจเตะกัน ไม่ต้องเตะไม่ต้องเตะทั้งเป็นหมื่นหรอกเตะ
ห้าสามต่อห้าสาม
เอาลบรอยรูปรอ
ไม่ได้ลงหรอกพี่เรียนบ้าน
ไม่ไม่บางบางกล้องไม่ได้บอกว่า
ไม่ผมไม่อธิบายให้ไง
โอเคโอเค
สองต่อสอง
นี่ผมมาลงเงินให้อ่ะแล้วเขาไม่เอาผมจะทำไงอ่ะ
เดี๋ยวเอาใจเย็นเดี๋ยวคุยให้ใจเย็น
เดี๋ยวพี่กระแจคุยให้
เอาให้มันก็ได้เดี๋ยวผมนี่ให้ก็ได้
อ้าวมาชม ต่อนะครับ
แต่มาถึงตั้งแต่นี่โอ้ยผมก็ไม่ไม่เข้ามาสนามก็สองสามอาทิตย์แล้ว
เป็นตะกร้อสองสองก่อนนะครับ ฝั่งนู้นเป็นเจ้าพงสายห้ากับวุฒินวลทองนะครับ
ก็เยอะก็ทำงาน
ปะทะ
ผมไม่ว่างเดี๋ยว
กระบี่มือหนึ่งนะครับแล้วก็โต้งเมืองเลยนะครับวันนี้ครับ โอ้ลูกที่เสิร์ฟเด็ดขาดจริง
แล้วผมทำไม ก็มาลงเงินให้
ๆทักทายชาญตรีกุลนะครับ
ไม่ควรอะไรบ้าง
แล้วก็ขุนช้างห้างฮักนะครับ
ม้วนก็ม้วนไปเถอะผมเสียแค่หมื่นเดียวไม่เป็นไรหรอกม้วนไป
เสิร์ฟมา
ไม่ได้เสียเป็นล้านเลยเสีย
แล้วบ้าง่วงแล้วแพ้เมื่อกี้ ไม่เห็นไหมเขาเปิดเขาเปิดตะกร้อให้
เป็นตะกร้อสองสองนะครับเหลี่ยมนี้มาชม
เออลากตีเทนนิสลูกท้ายบ้าเหรอ เออ ก็เหี้ยอะไร
เฮ้ยแบงค์ร้อยไอ้แบงค์แบงค์ไอ้แบงค์แบงค์แค่แบงค์มาบรรยายดิไปหาอะไรกินก่อนวะ
นี่นะนำนำ
ก็อย่างนี้แบบ
หกแล้ว
เบอร์เติบเบอร์เติบ
ตะกร้อไม่ได้ต่อสามสองไอ้พวกเสือไปหกศูนย์แล้ว หาย เสือพี่ไอ้
โอ้มากันหมดเลยว่าวุฒินวลทองกบนวลทอง อันนี้ เนี่ยนี่เนี่ยบอกพงสายหาที่ว่าข้ามด้วยฝ่าเท้า สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับสวัสดีด้วยนะครับ พงสายห้าควงคู่กับเสื้อเหลืองเบอร์สี่สิบสี่ครับเจ้าวุฒินวลทองครับค่ายของนวลทองทางด้านค่ายของ ฝั่งทนละครับ นะครับ พงสายห้าใส่เสื้อสีน้ำเงินครับฝั่งตรง ฝั่งเดียวกันกับผู้บรรยายแล้วก็เจ้าวุฒิใส่เสื้อเหลืองเบอร์ สี่สิบสี่ครับ แล้วฝั่งตรงข้ามผู้บรรยายครับคือ เจ้าของค่ายเชียงกงที่กำลังฮิตฮอตที่สุดแล้วครับควงคู่กับ ลูกน้องสุดโปรดครับ เจ้าโต้งเมืองเลยหรือเจ้าโต้งเชียงกงครับ เสิร์ฟแปรแลกข้ามระหว่าง เจ้าโต้งเชียงกงแลกข้ามกับ ทางด้านของเจ้าพงสายห้าครับ สวัสดีคุณหนุ่มนิรนามนามวสันต์ด้วยครับสวัสดีนายปกป้องอนุบาลฝันหวาน นะครับแล้วก็บรรดาเพื่อนสมาชิกทั้งหนึ่งร้อยยี่สิบห้าท่าน
ผมลงไปกับกินนอกแพ้เนี่ย
ที่เข้ามาชมในวันนี้นะครับ แปดต่อศูนย์เลยละครับห่างกันเยอะเลยละครับ นะครับ แปดต่อศูนย์แล้วครับคงยากแล้วครับที่จะตามทันครับ สวัสดีคุณวรวุฒิแจ็คชาตรีด้วยนะครับสวัสดีทุกท่านด้วย นี่ฮะโอ้โหจังหวะเจ้าพงสายห้า เจ้าพงสายห้านี่สไตล์ข้ามหลังก็คือข้ามด้วยฝ่าเท้าอยู่แล้วครับ นะครับเจ้าพงสายห้าอยู่เวทเดียวครับเป็นตะกร้อเชิงเดียวครับ จากค่าย ของสายห้าบอกคุณย่าแล้วครับ สำหรับเจ้าพงสังกัดตรงนู้นนะครับ สังกัดที่บอกคุณย่าแล้วครับ เป็นนักกีฬาทางค่ายของ ย่านของฝั่งธนแล้วครับ อือหือ สวัสดีคุณเดอะแบทสวัสดีคุณสมบูรณ์องศาด้วยนะครับวิรพล เดชไทยด้วยนะครับวิชิตพลเดชไทย วันนี้นี่คู่ในรายการก็ยังไม่ไปนะครับ คู่เอกในรายการวันนี้ครับ เจ้าพงสายห้า ใส่เสื้อสีน้ำเงินเบอร์สามครับเดี่ยวแปรข้ามฟรีกับเจ้าโต้งเชียงกงหรือเจ้าโต้งเมืองเลยแล้วครับ นะครับ
โอ้เอาเอาเขียวไปแลกกับหลังตีนมาเนี่ยเออ
แล้วก็เป็นคู่อีกคู่หนึ่งนะครับ ที่น่าจับตามองครับ เจ้าก๊อฟเมืองการครับควงคู่ กับค่ายนครปฐมครับนะครับ เสิร์ฟแปรแลกข้ามระหว่างทีมงานของ ทางด้านค่ายของสายหนึ่งแล้วครับนะครับ มหาแล้วก็
เขาเขาก็บอกเขาร่วมมาตีเขาสู่ราคาว่าท่านทำมันกันจบตัว
เจ้าโน้ตครับ นะครับเจ้าโน้ตและเจ้ามหาครับนะครับ
ก็ เขาบอกว่า
สวัสดีคุณสมคิดท็อปปิดด้วยนะครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ
มันก็สิเตะคันเดียมไรเตะทำกันมันก็เตะทำกันหลาเดียมอ่ะแต่ก็เขา คนละซุ่มบ่
ตอบแชทแน่จบเกม
ที่สู่เดียมไรสู่เดียมประกอบบ่
ครับครับผมครับขอบคุณครับเดี๋ยวเดี๋ยวตอบแชทนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะตอบแชทให้ นะครับ
สองพันก็เตะสองพันตัวแต่เดียมประกอบมันเนาะคิดว่าตีนั่นสู่ประกอบมันสู่อยู่แล้วเด้อ
สวัสดีเทพโยด้วยนะครับไม่รู้ว่าไปไหนเทพโยวันนี้ไม่ไม่เข้าในสนามเลยนะครับ เปิดหนึ่งจังหวะแล้วครับ
เดียมนั่นเดียมนั่นเขาบ่สู่แล้วเขาเป็นร่อง
โอ้โหเตะเต็มข้อ
แต่แม่ตอดออกเดินสายเธอแหลกกับผ้าแดกเลยว่ะ ไอ้มวยเดินสายแล้วเนาะ
ไม่รู้ว่าน่าจะประมาณแต้มที่สองต่อเก้าครับ ข้ามด้วยฝ่าเท้า คู่นี้เป็นคู่นอกรายการครับประกบกันขึ้นมาเองครับสำหรับเสี่ยชัยกับเจ้าวุฒิ ค่ายของนวลทองนะครับสวัสดีคุณแสนดีมาแล้วนะครับ สวัสดีคุณโพสีนิพาพรด้วย เอาอีกแล้วครับคุณสมคิด <laughs> จะให้ไปพากหนังโป๊อย่างเดียวเลย แต้มอะไรก็อาที หนึ่งต่อเก้าครับโอ้โห ห่างกันแปดแต้มเลยแหละครับ เหลี่ยมนี้สู้กันไม่ได้เลยแหละครับ ถ้าเปรียบเทียบตัวต่อตัวเสียความสามารถของเสี่ยชัยแล้วก็ ทางด้านของเจ้าวุฒินวลทองเบอร์สี่สิบสี่เนี่ย เปรียบเทียบเกมรับใส่กันแล้วเจ้าวุฒิน่าจะได้เปรียบช่วงตัวแล้วครับ นะครับเกมรับนะฮะ แต่เสี่ยชัยก็ถือว่าคร่ำหวอดในวงการสายเดิมพันกันมานานแล้วล่ะครับเมื่อวานนี้เสี่ยชัยเอาจอห์นโดฮามาครับ สิบปีที่แล้วก็ถือว่าทีเด็ดแล้วครับสำหรับจอห์นโดฮาครับ ถือว่าเป็นทีเด็ดหลังเท้าแล้วครับ ก็ มา สวิงร่างกายที่นี่แหละครับสำหรับเมื่อวานครับ จอห์นโดฮาครับ ราชบุรีชัดเจนครับแพทนะครับ หนึ่งต่อเก้าครับเกมเสิร์ฟอยู่ที่เจ้าโต้งครับ ดูครับจังหวะโอ้โหเลือกได้จริงๆครับ จังหวะของเจ้าพงสายห้านี่สไตล์ข้ามด้วยฝ่าเท้าดีอยู่แล้วล่ะครับ เก้าต่อหนึ่งครับ นี่ฮะ เปิดไปไหนแล้วครับเสี่ยชัย นี่ครับเกี่ยวแม่นด้วยครับ ดูครับพงสายห้า เป็นอาวุธเด็ดของเขาแล้วครับข้ามด้วยฝ่าเท้าครับวันนี้เราจะได้เห็นพงสายห้าเดี่ยวแปรข้ามฟรีกับเจ้าโต้งเชียงกงแล้วครับ สิบต่อหนึ่งครับ ห่างกันเยอะเลยล่ะครับ นี่ฮะเสิร์ฟด้วยหลังเท้าเลยครับ ไวครับ จังหวะสะบัดข้อครับ ถ้าเข้าใกล้ๆเนี่ยแกก็สะบัดหายแล้วครับสำหรับเจ้าพงสายห้า สิบต่อหนึ่งเลยครับ นี่ฮะ เจ้ากบนวลทองแล้วก็เจ้าพงสายห้าก็ เป็นสบายๆแล้วครับไม่ต้องกดกดดันอะไรมากมายครับ แต้มนำห่างเยอะครับ หนึ่งต่อสิบครับ เปิดหนึ่งจังหวะเพียงพอเท่านั้นแหละครับ โอ้โหเสียชัย โอ้โหจังหวะนี้ นี่ฮะ สวัสดีคุณอภิเชษฐ์ศรีดินไทยด้วยนะครับสวัสดี ไปยังพี่น้องสปป.ลาวด้วยนะครับ โอ้โห เกมท่านที่ที่ บรรดา เอฟ ซี แล้วก็เพื่อนสมาชิกกำลังชมอยู่ตรงนี้ครับ เบอร์สามใส่เสื้อสีน้ำเงินผ้าโพกหัวครับคือเจ้าพงสายห้าครับ คู่กับเจ้าวุฒินวลทองครับ นะครับ ฝั่งตรงข้ามผู้บรรยายครับ เสียชัยเชียงกงควงคู่กับลูกน้องสุดโปรดครับ เจ้าโต้งเชียงกงครับหรือเจ้าโต้งเมืองเลยครับ เป็นนักเตะมาจากฟากฝั่งของ เสรีไทยซอยสามสิบแปดแล้วครับ <laughs> โชคได้ก็จะแพ้ฟาว สวัสดีคุณพิสมัยแพ้ไปแล้วครับนะครับแพ้ไปแล้วอย่างขาดลอยแล้วครับ ด้วยสกอร์สิบสองต่อสองแล้วครับ คู่ในรายการน่าจะเข้ามากันแล้วนะครับ นะครับ คู่ในรายการน่าจะเข้ามากันแล้ว เรายังไม่จบคลิปนะครับเราจะอธิบายแล้วก็ ฝากเรียนถึงบรรดาแฟนคลับเพื่อนสมาชิกที่อยู่ในบริเวณพื้นที่นะครับแล้วก็ บริเวณ ย่านถนนเพชรเกษมครับทางด้านของฝั่งตน สนามเพชรเกษมหกสิบแปดครับนะครับอยู่ตรงนี้แล้วครับวันนี้ สวัสดีคุณกระติบน้อยพระรามสองด้วยนะครับ นะครับ สนามเพชรเกษมหกสิบแปดวันนี้มีคู่ใหญ่ทั้งสองคู่แล้วครับ นะครับโต้งเมืองเลย หรือเจ้าโต้งเชียงกงเดียวแปรข้ามฟรีครับ กับเจ้าพงสายห้าครับ นะฮะ นี่ครับ คนมันเยอะแล้วก็จะแย่งกันลงแล้วครับ นี่ครับ พี่จ่าแจ้ก็ออกไปทานข้าวนะครับ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ก๊อฟเมืองการครับ เสี่ยอ้วนบางเลนครับ วันนี้ก็ถือว่าคนเยอะครับที่เพชรเกษมหกสิบแปดครับ วันนี้ตรงกับวันอังคารที่สามนะครับคนก็เยอะเหมือนกันแล้วครับ เป็นช่วงต้นเดือนหรือเปล่าครับคนเลยเยอะ ค่ายของ สายหนึ่งนะครับ ค่ายของสายหนึ่งก็มาแล้วละครับ นะครับ ค่ายของสายหนึ่งก็มาแล้วเจ้าโน้ตบางว่าแล้วก็มหาบางว่าครับ พงสายห้าวันนี้เดี๋ยวแปรข้ามฟรีนะครับแล้วก็พงสายห้าควงคู่กับ ค่ายของเจ้าวุฒินวลทองแล้วครับชนะ เสียชัยไปเมื่อกี้แล้วครับ นะครับ วันนี้นี่ถือว่าจัดระเบียบครับต้องจัดระเบียบกันใหม่ เรายังไม่รู้ว่าใครจะเป็นคนจัดคิวนักกีฬาลงไปครับนะครับเพราะว่านักกีฬาก็ถือว่ามาเยอะ นะครับบางครั้งเนี่ย ก็อาจจะอยากจะเตะนอกรอบก่อนคู่ในรายการนะครับ คู่ในรายการก็ประมาณ สามสี่ คู่แล้วครับ แต่ก็ถือว่ามาเจอเจอกันหน้าแล้วก็ อยากจะเตะนอกรอบกันครับนะครับ ประจบประกบจีบเหลี่ยมกันหน้างานเลยแหละครับ โน้ตกับมหาใกล้จะถึงคิวแล้วนะครับนะครับใกล้จะถึงคิวแล้ว เราจะได้ไลฟ์สดคู่กับโน้ตมหาแล้วครับ นะครับ ก็จะไลฟ์สดกันให้ดูตลอดแล้วครับ ก็ถือว่าเยอะนะครับเราจะหมุนกล้องไปให้บรรดาเพื่อนสมาชิกได้ดู รอบๆสนามแล้วครับนะครับฝั่งนี้จะเป็นทางทางค่ายของออฟนครปฐมครับ
เขามาทำไมอ่ะ
นะครับ
เขาธุระทำไมให้เขาเตะ
นี่ฮะฝั่งนี้จะเป็นทางค่ายของสายหนึ่งครับโน้ตมหา แล้วก็ทางค่ายของจุฬาแล้วครับ
ไม่เขามีธุระไงเขาอยู่ดึกไม่ได้เขาต้องไปรับเมียเขา
นะครับ
เวียดนี้เตะแป๊บเดียวเชื่อดิ
ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ